เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Sun Moon Update episode 5 กันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับฟีเจอร์ใหม่ๆในเกม Pokemon Sun and Moon กันนะครับ ฟีเจอร์แรกที่ผมจะมาแนะนำนั้นก็คือ Hyper Training ครับ เป็นฟีเจอร์ที่สามารถเพิ่ม IV ของโปเกมอนจาก IV ธรรมดาธรรมดาครับ เป็น IV 31 ได้ทุกค่าเลยนะครับ แต่เงื่อนไขของมันก็คือโปเกมอนที่เราจะทำ Hyper Training นะครับ จะต้องมีเลเวลให้เต็ม 100 นะครับ ถึงจะสามารถทำ Hyper Training ได้นะครับ แล้วก็จะต้องมีไอเทมที่เรียกว่า Bottle Caps นะครับผม เป็นไอเทมที่เราสามารถหาได้จากผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในหมู่เกาะอโลล่านะครับ หรือไม่ก็เวลาเราจับมาเกียน่าได้นะครับ มาเกียน่าก็จะถือไอเทมนี้เหมือนกันครับ ต่อไปครับเป็นสิ่งที่เรียกว่า Ultra Beast ครับ หรือว่า UB นั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นโปเกมอนที่อยู่มานานแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากครับ มีแค่รูปร่างแล้วก็มีแค่ trailer ออกมานะครับ เป็น 3 ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกครับ ก็มีลักษณะคล้ายแมงกะพรุนครับ เรียกว่า UB01 ครับ แล้วก็อีก 2 ตัวนั้น ผมขอเรียกว่ายุงกับแมลงสาบแล้วกันนะครับ ซึ่ง UB02 นะครับ จะแบ่งเป็น 2 แบบครับ คือ Expansion กับ Beauty นะครับผม ซึ่ง Expansion นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายยุงนะครับ ยุงกล้ามนะครับ เป็นตัวสีแดง แล้วก็เขาบอกว่า จะใช้แบบว่าการต่อยนะครับ เป็นหลักนะครับ ส่วน เจ้าแมลงสาบนะครับ ยังไม่มีข้อมูลอะไรเปิดเผยเลยครับ มีแค่ฉาก trailer นะครับ ที่พุ่งเข้าใส่กับคาปูโคโค่นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีนะครับ ต่อไปครับเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า Alola Form นะครับ เป็นการเปลี่ยนร่างของโปเกมอนที่อยู่ในทวีปออโรรานั่นเองครับ ซึ่งธาตุของโปเกมอนจาก gen เก่าๆนะครับ จะถูกเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือธาตุนั้นจะเป็นธาตุใหม่นะครับ ไม่ใช่ธาตุ original เหมือนกับภาคที่ผ่านๆมานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเดียวกันก็ตามครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือการที่โปเกมอนตัวเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็น Alola Form ครับ จะมีสีที่แตกต่างออกไปจากตัว original ทำให้แบบว่าเราสามารถแยกได้ว่าตัวไหนนั้นมาจากออโรราหรือว่าตัวไหนมาจากทวีปอื่นนั่นเองครับ ครับฟีเจอร์ต่อไปครับ เรียกว่าการขี่โปเกมอนครับ ซึ่งเราสามารถขี่โปเกมอนไปมาที่ไหนก็ได้นะครับ เนื่องจากเราได้ลองไปเล่น demo ดูแล้วนะครับ ก็เราสามารถขี่เจ้าเคนทารอสเนี่ยเข้าไปในเมืองก็ได้ ซึ่งมันดูเหมือนกับว่าฟีเจอร์เนี้ยคือน่าสนใจมากครับ เพราะว่าใน trailer นะครับ เราสามารถขี่ลิซาดอนขึ้นบนฟ้าได้ หรือว่าขี่เจ้าชาร์คปีโดนะครับ อยู่ในน้ำก็ได้ ซึ่ง มันนั้นเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่า ฟีเจอร์การขี่โปเกมอนเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเราขี่ได้เฉพาะใน area ที่มันจำกัดถูกต้องไหมครับ ซึ่งคราวนี้ผมว่าตัวเกมเนี่ยเขาก็น่าจะปล่อยให้มีความอิสระหรือว่าความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นก็ได้ครับ ยังไงเราก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยจะทำให้เรานั้น ขี่อะไรได้บ้าง และขี่ตอนไหนได้บ้างนะครับ ต่อไปครับเป็นการ Challenge ครับประจำเกาะนะครับ ซึ่งแต่ละเกาะเนี่ยจะมี การ Challenge ครับเรียกว่า Trial ครับเป็นการทดสอบเรานั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครได้เล่นในภาค demo นะครับเขาก็จะให้เรานั้นไปทดสอบนะครับ ซึ่งภารกิจต่างๆ ก็จะแบ่งออกไปตามแต่ละหมู่เกาะครับ ซึ่งเมื่อเรานั้นสามารถพิชิต Trial ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ไปสู้กับผู้ใหญ่บ้านนั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสู้กับผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ในด่านสุดท้ายของการทดสอบนะครับ เราจะต้องเจอกับโปเกมอนที่เรียกว่าโทเทมโปเกมอนก่อนนะครับ ซึ่งโทเทมโปเกมอนเนี่ยก็จะมีพลังบางอย่างนะครับ อย่างเช่นถ้าอยู่ใน demo นะครับ มันก็จะสามารถเรียกพวกออกมาได้นั่นเองครับ ครับ ต่อไปครับเป็นท่าโจมตีที่เรียกว่า Z Move ครับ ซึ่ง Z Move เนี่ย แต่ละตัวก็จะ มีท่าแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ท่าโจมตีของมันนั้นจะต้องเป็นท่าเดียวกับโปเกมอนของเรานะครับ ซึ่งเจ้า Z Move เนี่ยมันจะมีความเจ๋งตรงที่ท่าที่เราใช้ Z Move นะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีท่า base การโจมตีทางกายภาพนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราใช้ Volt Tackle นะครับ ซึ่งมันเป็นท่าที่โจมตีทางกายภาพใช่ไหมครับ Z Move ที่ออกมามันจะทำ damage เป็นท่าโจมตีทางกายภาพเช่นกันครับ และถ้าสมมุติว่าเราใช้ Thunderbolt นะครับ คู่กับ Z Move นะครับ ถ้าใน Z Move นะครับ ก็จะสร้างความเสียหายเป็นแบบเวทมนต์ครับ ต่อไปครับเป็นฟีเจอร์ที่ผมว่าทุกคนนะครับ ทุกคนที่เล่นโปเกมอนเลยแหละ อยากให้มีมา นานมากแล้วนะครับ เนื่องจากภาค ORAS เนี่ย มันไม่เอามา ซึ่งฟีเจอร์นี้ก็คือการเปลี่ยนทรงผมแล้วก็เสื้อผ้านะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากโปเกมอน XY ครับ ตอนนั้นนะครับ โอ้โห ทุกคนนี่บอกได้เลยว่าแบบไม่เก็บเลเวลแล้วนะครับ เก็บตังค์ครับ ซื้อเสื้อผ้ากันนะครับ ก็เป็นความสนุกของโปเกมอนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอามาอวดเพื่อนได้ตอน battle นะครับ ก็ส่วนราคานั้นก็คงจะ น่าจะแพงเหมือนเดิมครับ แต่ยังไงถ้าผมว่าเทรนเนอร์หลายๆคนนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีความพยายามนะครับ หรือว่าอยากหล่ออยากสวยเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็ต้องแบบว่าเก็บตังค์ครับ ซื้อแน่นอนครับ แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับ ที่ รอฟีเจอร์นี้มานานแสนนานแล้วครับ เมื่อแบบว่าตอนแรกที่ได้เห็นนี่ก็คือแบบ รู้สึกประทับใจมากแล้วคือแบบอยากให้เกมออกเร็วๆมากเลยครับ ฟีเจอร์ต่อไปครับ เรียกว่า Pokemon Refresh ครับ ซึ่งเจ้า Pokemon Refresh นะครับ เราจะสามารถทำความสะอาดให้กับโปเกมอนเราได้ หรือไม่ว่าเราก็จะสามารถเล่นกับโปเกมอนได้เหมือนกันครับ หลักการทำงานครับก็คงจะคล้ายๆเหมือนกับโปเกมอน Army ครับ แต่คือ ความ ที่ฟีเจอร์ที่มันเพิ่มมาก็คือก็จะมีการทำความสะอาดการขัดตัว หรือไม่ว่าการจับจุดต่างๆ นั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Exclusive Pokemon ครับ ซึ่ง Pokemon Sun Moon เนี่ยนะครับก็จะมีโปเกมอนที่บางตัวนั้นเราสามารถจับได้เฉพาะบางภาคนะครับ อย่างเช่น เจ้าตัวนี้อาจจะจับได้ในภาค Sun หรือว่าเจ้าตัวนี้อาจจะจับได้ภาค Moon นั่นเองครับ ซึ่งการที่เรานะครับอยากได้ทั้ง 2 ตัวนั้นก็ต้องทำการเทรดกับเพื่อนนะครับ แถมบางตัวยังต้องมีเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะต้องเปลี่ยนในภาค Sun และตัวนี้จะต้องเปลี่ยนในภาค Moon นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากได้อีกภาคหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปเทรดมาจากเพื่อนเช่นเคยครับผม ซึ่งนั่นก็เป็นเสน่ห์ของโปเกมอนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ ฟีเจอร์ต่อไปของโปเกมอน Sun and Moon นะครับ เรียกว่าเวลาครับ ซึ่งเวลาของทั้งสองภาคเนี่ยจะต่างกัน 12 ชั่วโมงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ภาค Sun เป็นตอนกลางวันนะครับ ภาค Moon ก็ต้องเป็นตอนกลางคืนนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งสองภาคก็ยังมีทั้งกลางวันและกลางคืนเหมือนเดิมครับ ต่อไปครับเป็น สถานที่ที่เรียกว่า Festival Plaza นะครับ เป็นสถานที่ที่เอาไว้ใช้ต่อสู้กับ เพื่อนๆ หรือว่าก็เทรดนะครับ เหมือนกับ Joy Avenue ของทวีปยูโนวานั่นเองครับ ซึ่งการที่ซื้อของข้างในนะครับ หรือไม่ก็แลกของข้างในนะครับ เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Festival Coin นะครับผม ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปครับ ขึ้นอยู่กับว่าของนั้นหายากหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าโปเกพิลาโกครับ เป็นสถานที่ที่เรียกว่าเป็นเกาะเล็กๆ แล้วกัน เอาไว้ให้โปเกมอนเรานะครับ เล่นมินิเกมนะครับผมก็จะมีพวกไอเทมต่างๆตกนะครับ แล้วก็บางทีนะครับก็จะมีโปเกมอนป่านั้นเข้ามาจอยกับโปเกมอนของพวกเราได้นะครับ วิธีการเล่นก็คือเราก็ส่งตัวที่อยู่ใน box ของเรานะครับ ผมก็ไปทำภารกิจว่างั้นเถอะอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆ Monster Hunter ก็คือการส่งแมวไป แล้วทีนี้เวลาเรากลับมานะครับ เราก็จะได้พวกของพวกไอเทมอะไรอย่างงี้นะครับ มาเข้ากระเป๋าเรานั่นเอง เขาบอกว่าในโปเกมอนพลาซ่านะครับ หลังจากที่พวกเรานั้นได้เข้าไปนะครับ เราสามารถเทรดหรือว่าต่อสู้กับเทรนเนอร์คนอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะครับ หลังจากที่เรานั้นได้ rank up แล้วนะครับ เราก็จะสามารถทำ mission คู่กับคนที่เรานั้นเคยสู้มาด้วยกันได้นะครับสำหรับแฟนๆโปเกมอนร่างเมกานะครับโปเกมอน Sun and Moon นั้นก็ยังมีหินเมกาให้เก็บเช่นเคยนะครับ ซึ่งหินเมกาพวกนั้นนะครับ ก็คงจะอยู่ในตัวเกมนั่นแหละครับ ฟีเจอร์ต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือโปเกไฟเดอร์ครับผม เป็นการถ่ายภาพโปเกมอนนะครับ ซึ่งสถานที่ของการถ่ายภาพโปเกมอนเนี่ยแต่ละที่นะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม และเมื่อเราถ่ายภาพเสร็จนะครับผมโปเกมอนบางตัวนะครับก็จะวิ่งมานะครับต่อสู้กับเราครับทำให้เรานั้นสามารถจับโปเกมอนที่เราถ่ายภาพได้นั่นเอง โดยตัวเกมนะครับก็จะกำหนดจุดที่เราสามารถถ่ายภาพได้ครับ อย่างเช่นในถ้ำนะครับอาจจะเป็นรูขนาดใหญ่หรือว่าในเมืองนะครับอาจจะเป็นที่ที่เฉพาะของมันนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าที่นั้นสามารถจับได้นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกเองละครับ ต่อไปครับเป็นระบบใหม่ครับ เรียกว่า Battle Royale ครับ คือเป็น Free for All นั่นเอง ทุกคนนะครับสามารถเลือกตัวที่จะตีได้ตามสบายเลยนะครับ ก็ ถ้าใครแบบว่าหมั่นไส้ใครก็ชวนมาเล่นเกมนี้เลยฮะ แล้วก็ <laughs> ส่งซิกบอกเพื่อนเอาเลยแล้วกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับฟีเจอร์ใหม่ๆของ Pokemon Sun and Moon นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ขอให้กดไลค์ไปนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช anel ของ Chonny Slowpoke ไปด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใน part หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ